สำหรับใครสนใจเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100% เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคนใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยมาอีกแล้วครับแลกเปลี่ยนไม่จบไม่สิ้นแน่นอนครับถ้าเรายังมีงบและมีตัวให้แลกเราก็จะแลกครับ เราจะยังดื้อด้านไม่ใช่ครับช่องอื่น 111 ฮะเราจะมาหา111ก่อนนะครับก็เตรียมมาแล้วนะวาเวเดเมเดนามา แสงเดียวเท่านั้นเหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้หวังอะไรเยอะแยะแต่ถ้าขายได้ก็ขายก่อนไปครับแลกเปลี่ยนครับบนล็อกครับขอแสงเดียว วัยรุ่นแสงเดียวราชาแสงเดียวกดไปวัยรุ่นแสงเดียวเฮ้ยจอดับเฮ้ยจอดับเดี๋ยวโอ้โหใจหายแวบมาแล้ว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 โปรตุเกส CM เลยนะฮะ ใครครับเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้จักตัวนี้ไม่รู้จักจริงดีป่ะอ๋อ3ดาวไม่ค่อย work แต่ความเร็วเยอะนะเฮ้ยสูงด้วย stat ดีแต่ว่า3ดาวนะเสียดายร่างกายแข็งแรงเน้น tackle เหมือนจะเล่นเป็น CDM ได้ด้วยนะมาครับ112นะฮะอ่ะยังดีฮะเอามาแลกได้ถ้าแลกไม่ได้นี่ใจหายเลยนะกลัว bug ไงช่วงนี้ bug เยอะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับตัวนี้แหละที่เราต้องการฮาแลนด์เอ็มบัปเป้เมสซี่112แล้วก็พิโด CR7 112นะครับเอาตัวที่ขายได้ผมขอเลยเราจะได้มาแลกต่อเรื่อยๆไปครับแลกเปลี่ยนครับ มา แสงเดียวราชาแสงเดียวกดโชว์ไปเลยพี่ ไป มา ฝรั่งเศส โอ้โห CB โอ้โห คิมเบมเบ้เฮ้ยตัวนี้มันบั๊กอีกแล้วเนี่ยตัวบั๊กอีกแล้วอ่ะ เคยได้แล้วอ่ะขายได้ไหมอ่ะตอนนี้ยังขายได้ปะ ขายได้ไหมไหนวะ ขายยังไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห มาเดี๋ยวแลกเปลี่ยนครับมาที่แลกเปลี่ยนพีโดต้องมาฮาแลนด์ต้องมา112แลกเลยฮะ3ตัวแลกเปลี่ยนแสงเดียวเหมือนเดิม let's go ตุ้ย มา อุ้ย ประเทศ โอ้โห เซ็งเลยว่ะอังกฤษมาเนี่ยกูเซ็งเลย โอ้อังกฤษไม่มีสัก ตัวที่มันจะดีเลยอ่ะโอ้ยปวดหัวว่ะ เบลลิงแฮม สุดท้ายจริงๆละลุยต่อให้ท่านผู้ชม112จงมาตัวที่ขายได้เถอะตอนนี้ไม่สนว่าใครนะครับ3ตัว เหมือนเดิมอันนี้หมดแล้วนะหมดแล้วหมดเลย กดเลยฮะแลกเปลี่ยน แสงเดียวเท่านั้นขอเถอะ วัยรุ่นแสงเดียวว้าวมาเลยจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แมนซิตี้เรียบร้อยจบ บอกเลยวันนี้ เป็นไง มาจนได้ฮะราชาแสงเดียวฮะ ไปฮะแลกเรื่อยๆเดี๋ยวก็มา very good นี่คือสูงสุดที่สุดแล้วใน112จาก ID รองเป็น ID หลักแล้วฮะจังหวะนี้ <laughs> โอ้ยของจริง ตบไปหนึ่งทีนะฮะ เป็นไงของจริงนะ เอ้ยดูราคาเลยท่านผู้ชม นี่ดูขาย เป็นไง186 ล้าน190 ล้านนะครับ ก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับการแลกเปลี่ยนอย่างดุเดือดนะฮะแล้วเราก็ได้มาแล้วนี่เลยฮะฮาแลนด์เนาะเราก็ขายไปก่อนนะครับแล้วก็ภารกิจต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรายังแลกต่อแน่นอนครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีงบแลกแล้วต้องรอฮาแลนด์นะครับเรายังเหลือเอ็มบัปเป้ที่ยังไม่ได้นะ112แล้วก็โด CR7 นะครับ112ที่ยังไม่ได้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่แต่ถ้าอยากได้ก็ขอขายได้ด้วยนะครับโอเคครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยกด Subscribe เป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาดู stream ได้ทุกวันเวลายังไม่แน่นอนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบาย